ไม่
แป๊บนึงค่ะทุกคน
ถ่ายคลิปด้วยเหรอเอ้า ยังไม่รู้เลย ว่าถ่ายคลิป
พี่ของขวัญน้องฝากใส่ถุงไว้นี่ก่อนแป๊บนึงนะ เดี๋ยวค่อยเอาไว้ที่เหลือ ทุกคนมาแล้วจ้า พี่ของขวัญถ้าน้องเจอขวานอ่ะน้องจะเอาให้พี่แต่ถ้าน้องเจอถุงอ่ะน้องขอนะ ว่าน้องจะเป็นนักเก็บส่วนพี่ของขวัญเป็นนักตัด เดี๋ยวน้องเอาไปปลูกให้
เย้
ต่อไปนี้เราจะต้องปลูกรอบๆไอ้นี่เราเลยนะเหมือนพี่แป้งอ่ะเมื่อวานพี่แป้งไลฟ์สดแล้วพี่แป้งทำแบบนี้
พี่
อะไร เฮ้ยไฟจะหมดไฟจะหมด ทำไมอยู่ดีไฟจะหมดอยู่แล้วล่ะ
ไม่รู้อะ
รู้สึกอย่างนี้ไฟหมดเร็วอะ
มาตรงนี้เร็วเยอะเลย
น้องก็เก็บอยู่เหมือนกันเยอะเหมือนกัน
เร็วมากเลย
ตอนนี้เราต้องการเหล็กหนึ่งนะฮะ
ไม่มี
ใครก็ได้ไปหา เหล็กมาหน่อย
กำลัง จะกลางคืนแล้ว
เฮ้ย มีบ้านมีอะไรอยู่แถวนี้ด้วยอ่ะ
ใช่
มีกระสุนหืมดีไปหมด แถว
กลางคืนแล้ว
ว้ายว้ายว้าย หมาปลาเต็มเลย
อะไร วิ่งสิ
วิ่งอยู่
รออะไร
ไง
ว้าย
เสียงอะไร
ตกใจ
พี่ของขวัญน้องอุตส่าห์เอาอะไรนะคันเบ็ดเก่ามาให้เลยนะ
ไม่เมื่อกี้พี่ตกใจ
ตกใจเลย
กวางมา
ว้าย พี่ของขวัญ
ฮะ
นี่น้องอุตส่าห์เอาเบ็ดเก่ามาให้เลย
กวางมาเมื่อกี้ อย่าให้เรา
เฮ้ย เรามีเหล็ก22อันแล้วเหรอ เร็วจังเลย เนี่ยเรามีเหล็กกันเยอะมาก
อย่านะ ขอเก็บก่อน
พี่ของขวัญอยากได้อะไร ตู้แช่แข็งหรือว่าที่เก็บ ไหน
แป๊บนะแป๊บนะ
อันนี้ก็ดีกว่า ต้องการไม้เพิ่มเลย นี่
เอาตู้แช่แข็งไหม
เอ๊ะ
หรือชั้นวางของหรือ
จะเอา อันนี้ดีกว่า
ที่เก็บน้ำตก จากไม้เอาไหม
นี่น้องซื้อมาแล้วน้องซื้ออันนี้มาแล้ว
เอาไหน อะไรโอเค
อันนี้เราไม่เอาแล้วเราต้องการฟาร์ม
ฟาร์ม
ใช่
ซื้อตู้แช่แข็งก่อนได้ไหม
ไม่เอา
เอาชั้นวางของใช่ไหม
เดี๋ยวเพื่อนว่าเอาน่ะ
ไม่ว่าหรอก
โอ้เพื่อนอุตส่าห์กว่าเพื่อนจะหามาได้เลยนะ
ไม่เป็นไร ก็หาใหม่
โอ้ให้เพื่อนบ้างก็ได้ให้เพื่อนสร้างอะไรให้เพื่อนบ้างก็ได้
ก็ไม่เอา
เดี๋ยวน้องไปเปิดกล่องก่อนนะเดี๋ยวน้องมา
เปิดหีบไม่ใช่ปังกล่อง
ก็นั่นแหละ
เฮ้ยมีห้องน้ำด้วยอ่ะ
ใช่มันมีห้องน้ำ
มีอะไรบ้างเปิดหีบ หีบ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  ไม่ใช่เก้าเฮ้ยขวาน ขวาน
เอาเลยขอเอาเลยแต่ถ้าพี่ของขวัญเจออะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ
ถุง
ถ้าเจอถุงน้องขอนะ
ไปดูห้องน้ำผู้ชาย นี่ อุ้ยทำไมมันอัปเดตอ่ะ
ไม่นะมันก็ไม่ได้อัปเดต
อ๋อเมื่อวานมันอัปเดตด้วย
จริงเหรอ เฮ้ยในบ้านมีของเยอะมากเลยอะ
เย่ได้ขวานดีแล้ว
ในบ้านมีของเยอะมากเลยพี่ของขวัญ มีตังด้วย มีวิทยุเก่า โอ้เยอะไปหมดอะดีด้วย
อือ อ่าฮะ
I run on run the way วิ่งแล้วจ้ากลัวจ้ากลัว กลัวหมาปงหมาป่า
ที่เก็บดอกไม้ ก็จะไปซื้อเมล็ดมา
เราต้องการไม้10นะจ๊ะ
10เลยเหรอ
ใช่ไงเราจะสร้างฟาร์ม เราต้องการเตียงนะฮะ
ว้า ตั้งทำไมอ่ะ
อ๋อเวลาเรามีเด็กไงเด็กมันก็จะมานอน
หรอ
ใช่เขาบอกมาเห็นเขาบอกมา
ไม้10นะ
เราต้องการไหม
พี่เอาเหล็กมาแล้วนะเหลือ10เอามาแล้วแต่ว่าใส่ไปแล้ว
เราไม่กลัวอาหารกันเลยเหรอ พี่ของขวัญไปตัดไม้มาสิเอาเยอะๆเลยนะ รู้สึกมันผ่านไปไวมากเลย
แล้วก็เป็นอย่างนี้หกแล้ว หกแล้ว
ทำไร ทำไร อย่าหล่น
จะติด
ไม่
จะติดป้าเลย
อย่าทำหล่นสิอุ๊ยเสียงนกฮูก เฮ้ยนี่ไงมีคนสร้างฟาร์มแล้ว เราต้องการไม้เพิ่มไหมเฮ้ยเพื่อนอย่าไปขุดได้ปะ เราอุตส่าห์เอามาเลยนะ
ไม่เอา
ได้จ้ะ ฟาร์มเราจะอยู่ใกล้ๆที่นอนไหม อีกไม่กี่วิมันก็จะอันนี้นะ พี่ของขวัญ
อะไร
อยากได้อะไร
ไม่อยากได้
ฉันที่เก็บไม้หรือว่าตู้แช่แข็ง
อะไรก็ได้
เอาตู้แช่แข็งไปแล้วกันนะ โอ้มันใหญ่อ่ะ อุ้ยอย่าอุ้ยไปวางทับเพื่อน เธอเราเผลอไปวางทับของเพื่อนอะดิ เอาแล้วเพื่อนวางเลยเพื่อนแบบเลย เดี๋ยวน้องตกปลาให้นะ
เอาอะไรดีอ่ะ
เรื่องขวัญ
เอาอะไร มี10นะ ไม้10
แป๊บนึงนะแป๊บนึง
เอาเตียงดีไหม
แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวน้องขอดู
เตียงดี ไม่รู้
ช่างสายฟ้าเหรอ
ไม่รู้ เอาไหน
เฮ้ย พี่ของขวัญเราอยากได้ไฟฉาย
ไหน
มีเตียงยักษ์โอ้โห
หก
ไฟฉาย
ไม่หก แต่
ร่างกายอันนี้อีก5
ไม่แต่ว่าเราต้องการเหล็กอีก5
ใช่ไงแล้วก็ต้องเอาเหล็กมาอีก5
เราสร้างอันนี้ก่อนไหมฟาร์มหรือไม่เอาละ
ฟาร์มเหรอ
แผนที่ดีไหมแผนที่
แผนที่
เดี๋ยวพี่สร้างให้เอาไหม
หนูไอ้น้องซื้อแล้ว น้องชอบตกแต่งเอ้ยน้องกลัวเพื่อนว่าเราจะมาวางทับฟาร์มเขาอะดิ น้องเผลอไปกดวาง ทับอะ
เอ้ย มันกำลังจะตัดอยู่นะ
ต้องการเหล็กอ่ะ
ไม่พี่จะหาอาหาร
ไอตอนเช้าเราจะหาอาหารตอนเย็นเราจะตัดไม้โอเคปะ โอเคไหม
แล้วแต่เลย
เออแล้วแต่ก็ดีกว่า กระต่ายตัวนี้ไม่ค่อยหนีเลย สบายมากแต่มันหนีเร็วแล้ว เมื่อไหร่จะได้นี่สักทีอ่ะ
อะไร มันคือกำลังจะมา
ในห้องน้ำไม่มีอะไรแล้วใช่ไหม
ไม่มีแล้วมีหีบอยู่ในห้องน้ำหญิง
เปิดยัง
เปิดแล้วพี่เปิดแล้ว
ของน้องนึกเปิดแล้วปะ
เฮ้ย เฮ้ย
ในหีบอะ
ในห้องน้ำหญิงเนี่ย
กลับบ้านแล้ว
ห้องน้ำหญิงไม่ใช่ห้องน้ำชาย
กลับบ้านแล้ว
ห้องน้ำหญิง
กลับบ้านแล้ว
ห้องน้ำหญิง
กลับบ้านแล้ว
ห้องน้ำหญิง
ไม่ไป พูดไปเถอะไม่ไป
ห้องน้ำหญิง
ไม่ไป
ห้องน้ำหญิง
อุ้ย
โอ๊ยกวางกวาง
ลืมไปว่าบันทึกหน้าจออยู่
พี่กวางกวาง
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
เมื่อกี้พี่โดนกวาง
เพื่อนสร้าง นี่เพื่อนสร้างอะไรอ่ะ อุ้ยสร้างหม้อเหรอเนี่ยเพื่อน เฮ้ยเราต้องการไม้เพิ่มที่ของขวัญ
ทำไม
คนหิว อุ้ยน้องหิวช่วยด้วยนะ อุ้ยเขาบอกอุ้ยไม่เป็นไร คนนี้เขาใจดีเกินอ่ะ
ใจดีใจดีอ่ะใจดี
เกือบตายแล้วอ่ะ น้องขอน้องขอกินหน่อยนะ ไปเอาอาหารมาให้น้องเพิ่มหน่อยน้องจะตายแล้ว
เออกินเลย แครอทได้ไหมอ่ะ กินแครอทไปก่อนเดี๋ยวพี่ไปหาอาหารนะ
ได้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  ว่าทำไมหิว เฮ้ย คนเนี้ยเขาใจดีอ่ะ ใจดีเกิน
นั่นอะไรอ่ะ
เออ
อ๋อหมาป่า
ไปหาเด็กกันไป แป๊บนึงนะเพื่อนแป๊บนึง เราขอเอาเธอลง YouTube นะ ส่งไป
ฉับฉับอะไรไม่รู้อะ
เอาแล้วเพื่อนไปไหนแล้วอ่ะ
หนีแล้ว เอาอาหารไปเข้าไป
เอาเพื่อน
ย่างให้แล้ว
มาดิ พี่หอยบอกดิบไป
เออปลูกไว้ เขาไปทางนั้นแล้ววิ่ง
เขาไปเติมไฟ
เติมไฟเติมไฟใส่จ้า
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะเพื่อน
อุ้ยเพื่อนวิ่งเร็วอ่ะไม่รอเลย เอ้ยรอ
เพื่อนรอด้วย
เออเอ้ย
นี่เด็กอยู่ในนี้ เราระวังหมาป่านะพี่ของขวัญ
นี่เขาฆ่าแล้ว
เอ้ย
เฮ้ย
เอ้ยมาช่วยเพื่อนเร็ว
เฮ้ย มา
มาดิหมาป่า
เอ้ยเอ้ยเลือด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 
หมาป่าสเทิบ
เออ
เดี๋ยวเขามาเก็บอาหารเราไปก่อน
เออ อะไรอะกล่อง ไม่มี
แป๊บนึงเอ้ยพี่ของขวัญนะ
อะไรเอา
น้องเปิดอยู่พี่ของขวัญโอ้ยอย่าขยับ
โอ้ยพี่ก็จะรู้ไหมเรา
ก็น้องพูดอยู่นี่
เอ้า
มีผ้าพันแผลมีใครจะเอาไหม
ไม่เอา
เพื่อนเอาผ้าพันแผลไป
ไม่เอา
พี่ของขวัญเอาไป
ไม่เอา
น้องเอา
ไม่เป็นไรเกรงใจ
ไป
ขวานดี เหรอ มาแล้วมันมาแล้ว
พี่ขวัญขวานดีน้องเอานะ
เออไปเลย
ไป
แล้ว
มันมาแล้ว
ไม่ต้องเก็บอาหารแล้วเดี๋ยวตอนเช้าค่อย ไป
เดี๋ยวเข้ามาเก็บ
ว้าย กวาง
วิ่ง คนนี้
เฮ้ยเพื่อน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 
ตบมัน ตบมัน
เฮ้ย
และอัน
เต็มเลย
มณีมาด้วย นี่เราเอาพวกนี้มาเป็นเชื้อเพลิง โอเค
เลือดเลย
ตกใจกวางเลยเมื่อกี้
เออ หิวไม่ไหวแล้ว
นี่ไงมีข้าวโพด
มีอะไรกินนะเอ้ยเพื่อนกินหมดเลย
มีข้าวโพดมีอะไรมากินดิ
โอ้ย อะไรอ่ะ อยากกินนะ เฮ้ย เย่
อุ้ย
ก็อย่าช่วยเลย
มีของขวัญ ไอ้ผ้าพันแผลนะน้องเผลอไปกดฟื้นฟูแต่เลือดน้องยังไม่ลด มีใครมีเท้ากระต่ายบ้าง พี่ของขวัญไปเปิดกล่องกัน
กล่อง เฮ้ยฝนตกอ่ะ
เอ้ยตัดไม้แล้ว
ตรงนี้ได้ไหม
ตัดไม้ได้หมดเลยตอนนี้เราเปิดให้ตัดทั้งวัน
อะไรอ่ะ
ไม้ฟ้านี่
ไม่มี เออผม
เราจะปลูกต้นไม้ไว้เยอะๆเลยนะ
พี่ก็ พี่ไปเก็บ
ถ้าไม้สีฟ้ามันคือมันจะใส่ไม่ได้เพราะว่าไม้มันเปียกเกิน
ใช่
เราต้องเอามาใส่นี่ ตอนนี้เราต้องการไฟฉายเราต้องการเหล็ก
เล็กเกียน
2 อัน
สองเลย
แล้วก็ไม้อีก3อัน
พี่เปิดหีบก่อน น้องมีถุงดียัง
ยังเลยอะ กระสุน
ไม่เอา
เอามาดิ เอา เพื่อเรามีปืนนะ เผื่อรอบไหนเราเจอปืนไง โอ้ไม่เผื่อไว้
มันเต็มแล้วกระเป๋าพี่อ่ะมันเต็มแล้ว
กระต่ายนี่ก็อะไรก็ไม่รู้ ก็ถือมา
ถือมาก็ไม่ได้ พี่หาอาหารให้อยู่
น้องกำลังไปเปิดกล่องแล้วเนี่ยตอนนี้
ปิดฝาได้ด้วย
เอ้ยทุกคนลืมคนดูไปเลย20 นาทีแล้วบ๊ายบายลืมคุยเลยขอโทษติดตามด้วยนะคะ